สนับสนุนโดย Elite Holiday ดูแลกันและกัน ลีลาวดีฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ
โทษทีฮะคุณเอ๋รอนานไหมครับ
เชิญครับเชิญครับ ไม่นานครับ4-5 นาที
เก็บของจัดของใหม่แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่
อ๋อ
เราจะไปไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวผมชวนไป ขึ้น เขานำซานไป โซทาวเวอร์ทานอาหารเย็นใจ
ทานอาหารเย็น โอ้หิวพอดี
ไปดูวิวด้วย ไปดูวิวด้วย
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับพร้อมมากข้างนอกเย็นมากครับ
แล้ว รถมารับแล้วเหรอ
รถอยู่นู่นแล้วครับ
ไปฮะ
ไปครับเชิญครับ
โอ้ยรถสวยมากเลยครับคุณเอ๋ฮะ
สวยไหมฮะ
สุดยอดเลยครับ
ไปเราไปกัน ขออนุญาตครับเชิญครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ดินเนอร์สุดพิเศษเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมตามหาทุกค่ำคืน โดยเฉพาะคืนนี้ ผมเลือกที่จะพาคุณนิรุตมารับประทานอาหารที่ร้านฮันคุก เป็นสุดยอดร้านอาหารที่บรรจงในทุกองค์ประกอบ ไม่ว่าวัตถุดิบคัดสรรพิถีพิถันการปรุงให้เป็นอาหารชั้นเลิศ เหนืออื่นใดเราเลือกจุดรับประทานอาหารในความสูงพอเหมาะสำหรับเสพทัศนียภาพแห่งกรุงโซลอย่างแท้จริง
แล้วผมมาทัวร์คุณเนี่ย
ครับ
คุณพาผมมีสิทธิ์มานั่งทานบนนี้ไหมแล้วดูวิวอย่างนี้ไหม
สบายครับ สบายครับคุณนิรุตครับ
เพราะทัวร์ของเราคือ
ลีลาวดีฮอลิเดย์นะครับ ลีลาที่เป็นตัวคุณ
ถูกครับ
ครับ
เมื่อรับประทานอาหารกันเรียบร้อย ผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณนิรุตชมทัศนียภาพภาคพื้นของกรุงโซล ด้วยรถลีมูซีน สัมผัสบรรยากาศยามราตรีของโซล สาดแสงเคล้าสีของขาวไวน์แดงที่จัดเตรียมไว้รับรองบนรถ หรือท่านใดจะรับเป็นแชมเปญก็มีพร้อมให้เลือกครับ เหมาะกับปาร์ตี้เล็กๆก่อนเข้านอนในค่ำคืนสุดพิเศษแบบลีลาที่เป็นตัวคุณ
มาประเทศเกาหลีครั้งนี้นะ ได้ไปหลาย ๆ ที่ที่ไม่ได้ไปอ่ะ ไม่เคยไปอ่ะ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะไปอ่ะ อย่างเช่นสกีรีสอร์ทอย่างเงี้ย
เช่น อ่า
มันก็ได้เป็นประสบการณ์ไปอีกแบบ
หนาวมาก
แล้วก็มาเข้ากับเรื่องตรงที่ว่าสตรอเบอรี่ของเกาหลีเขากำลังเป็นที่นิยมในประเทศไทยไง
อ๋อเป๊ะเลย
เราก็ได้ไปเยี่ยมฟาร์มซึ่ง เขาไม่ได้แบบใหญ่ยักษ์อะไรแบบทำเป็นจะต้องการเป็นมหาเศรษฐี
อ่า
แบบไม่ได้เคยคิดว่าอยากจะไปเยี่ยมชมอะไรอย่างเนี้ยคราวเนี้ยอย่างน้อยๆ2 แห่งละ
ครับ
ที่ได้ไป ประเทศนี้ระเบียบวินัยเขาผมว่าค่อนข้างดีมากๆไม่ใช่ค่อนข้างอ่ะดีมากๆเกือบๆหรือว่าพอๆกับประเทศญี่ปุ่นเลย คุณเอ๋ครับนึกๆแล้วก็เสียดายนะครับเราจะ
ครับ
จบในประเทศเกาหลีแล้วเราจะต้องจากลาไปพร้อมกับวิวที่สวยของ โซลทาวเวอร์และอาหารที่อร่อยมากๆ
ครับเกาหลีใต้เป็นประเทศที่น่าสนใจที่สุดฮะผมมาเที่ยวกับชายหนุ่มที่มีลีลาการใช้ชีวิตที่คลาสสิกที่สุด นะครับเป็นพระเอกในดวงใจผมตลอดกาลคุณนิรุตติ สิริกัญญาผมขอบคุณมากๆจริงๆที่เดินทางมากับเราแล้วก็ทริปหน้าผมไม่แน่ใจว่าคุณนิรุตอยากจะไปไหน
ผมว่าเรา อุบท่านผู้ชมไว้ก่อนดีกว่า
ครับนักขัตฤกษ์หน้าเราคงพาท่านผู้ชมมาเที่ยวสนุกๆแบบนี้อีกกับผู้ชายที่มีลีลาคนนี้ครับ ก่อนที่เราจะไปนั่งรถ คันยาวๆของเราชมวิวต่อนะครับในค่ำคืนกรุงโซลแบบนี้ก่อนลาเรา ขอบคุณบริษัทดีๆที่สนับสนุนการเดินทางของเราครับ
โอ้เรามีหลายบริษัทเลยนะ
ครับเป็น Holiday Group ครับบริษัทแรกคือลีลาวดี Holidays ครับ บริษัทที่2เป็นบริษัทน้องก็คือ Image Holiday ประเทศไทยครับท้ายสุดคือ Elite Holiday and Agency ประเทศไทยจำกัดครับ3บริษัทนำเรามา
และขอบคุณคุณเอ๋กรุ๊ป
ครับขอบคุณคุณนิรุตกรุ๊ปด้วยครับ
คณะทุกคนที่มาบริการเราวันนี้จริงๆเลยนะครับขอบคุณมากๆ
ครับครับเรามีความสุขมากงั้นขออนุญาตไปนั่งรถเที่ยวเมืองโซลกันต่อนะครับ
แล้วเราก็ลาคุณผู้ชมพร้อมกับวิวที่สวยงาม พบกันใหม่คราวหน้า
นะครับตะเลิกครับอย่าลืมชมเราครับขอบคุณครับและสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สนใจการเดินทางอย่างมีลีลา ใส่ใจรังสรรค์ในทุกๆรายละเอียดของประเทศเกาหลี สถานที่เดียวกัน รับรู้ รับสัมผัส แตกต่างเหนือระดับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02 664 0022